ที่เรื่องของความการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดลำพูนกันต่อนะครับ โดยที่จังหวัดลำพูนครับได้มอบสิ่งของช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ตามระบบฐานข้อมูล TPMAP ครับ ไปที่หอประชุมโรงเรียนบ้านห้วยไซตำบลห้วยยาบอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมอบสิ่งของสงเคราะห์ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย การดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามระบบฐานข้อมูล TPMAP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งนี้ครับมีครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TPMAP ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทุกตำบลในพื้นที่อำเภอบ้านธิ รวม หนึ่งร้อย ครัวเรือน เข้ารับมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และนักเรียนอีก หก คน เข้ารับมอบรถจักรยาน และเครื่องอุปโภคบริโภค อย่างไรก็ตามพื้นที่อำเภอบ้านธิครับมีครัวเรือนเป้าหมายดำเนินการตามระบบ TPMAP จำนวน สองร้อยสิบสี่ ครัวเรือน โดยบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ในการทำให้ประชาชนพ้นจนสร้างสุขอย่างยั่งยืน
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยไม่สามารถเดินได้ตามปกติให้มีอุปกรณ์ที่จำเป็นในการพยุงเดินเพื่อความสะดวกสามารถใช้ชีวิตและก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ